มาแล้วรถเข้าใหม่นะครับสำหรับสาย Honda ไม่ควรพลาดเลยเป็น Honda City 1.5V นะครับตัวนี้ราคาเพียง 369,000 บาทนะครับปี 2017 นะครับทุกคนนี่คือคันนี้สวยมากใครที่ได้ไปนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับผ่อนอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานรถเกรด A เลยนะครับทุกคน สภาพยางนะครับได้ยางใหม่เกล็กกล่องให้เลยทั้ง4เส้นนะครับขอบ 15 นะครับยางปี 2023 เลยทุกคน ส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียว ส่วนไฟนะครับมาในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดกระจกนะครับคือสภาพรถ 99.99% เลยนะครับเพราะเรามีตรวจจากทีเชอร์นะครับ300 กว่าจุดจากเยอรมนี และก็มีตรวจ 30 รายการ 200 กว่ารายการนะครับก็มีให้ลูกค้าดูด้วยนะครับว่าเราตรวจเช็คตรงไหนบ้างนะครับนี่มั่นใจในคุณภาพรถนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับดวงไฟคือไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับทุกคนนี่เก็บสัมภาระได้กว้างขวางมากมายเลยทีเดียวคือกว้างมากเลยนะครับทุกคน นี่ในส่วนของล้อสเปรย์ก็คืออุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับผมก็ใหม่มากเลยนะครับผมทุกคนในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับทุกคน มาในส่วนของเบาะผ้าสีดำนะครับระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับทุกคนนี่คือสภาพใหม่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของ ผู้ขับขี่หน่อยนะครับมาในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับกุญแจรีโมทได้ถึง2ดอกเลยทีเดียวทุกคนนี่คือสภาพใหม่มากเลยนะครับทุกคนเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับใครที่แบบสนใจเป็นเจ้า Honda City ตัวนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยกับเจ้า Honda City นะครับไม่ได้มีแค่คันเดียวครับมีให้เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเทาเงิน สีขาวนะครับใครที่สนใจนะครับรับไปเลยส่วนลด 5,000 บาท ดูจากคลิปนี้นะครับจ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี2ครั้ง 20,000 กิโลนะครับประวัติดีฟรีดาวไปเลยครับฟรีไปเลย 90 วันนะครับประวัติโคตรดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวใครสนใจนะครับติดต่อ 0657400689 นะครับน้องกาฟิวส์เสไทยรถสวยนะครับ